ในดินแดนอันหนาวเหน็บของอาร์กติก มีเด็กชายชื่อน้องอาจอาศัยอยู่เพียงลำพังในเมืองน้ำแข็งอันยิ่งใหญ่ น้องอาจเป็นเด็กที่กล้าหาญและมีความมุ่งมั่น เขาไม่เคยยอมแพ้ต่อความยากลำบาก และมักจะมองโลกในแง่ดีเสมอ วันหนึ่งน้องอาจได้พบกับสุนัขป่าตัวหนึ่งชื่อน้าบอลน้าบอลเป็นสุนัขที่ฉลาดและเป็นมิตร น้องอาจและน้าบอลกลายเป็นเพื่อนกันอย่างรวดเร็ว และพวกเขามักจะออกผจญภัยไปด้วยกัน วันหนึ่ง ขณะที่น้องอาจและน้าบอลกำลังเดินเล่นอยู่ พวกเขาก็พบกับหมีขั้วโลกตัวใหญ่ตัวหนึ่ง หมีขั้วโลกกำลังโกรธและพยายามจะโจมตีพวกเขา น้องอาจรู้ว่าเขาต้องทำบางอย่างเพื่อปกป้องน้าบอลชอนชัย น้องอาจวิ่งไปหาหินก้อนใหญ่และยกมันขึ้นเหนือศีรษะของเขา จากนั้นเขาก็โยนหินใส่หมีขั้วโลก หินก้อนนั้นโดนหมีขั้วโลกเต็มๆ และทำให้มันตกใจ หมีขั้วโลกวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว น้องอาจรู้สึกโล่งใจที่เขาสามารถปกป้องน้าบอลชอนชัยได้ เขาตระหนักว่าความกล้าหาญของเขาสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้เสมอ จากนั้นน้องอาจและน้าบอลชอนชัยก็เดินทางต่อไป พวกเขาพบกับสัตว์และพืชแปลกๆ มากมาย พวกเขาเรียนรู้ที่จะเอาชีวิตรอดในสภาพอากาศที่หนาวเย็น และเรียนรู้ที่จะเคารพธรรมชาติ วันหนึ่งน้องอาจและน้าบอลชอนชัยพบกับกลุ่มนักสำรวจ พวกนักสำรวจกำลังมองหาทางออกจากเมืองน้ำแข็ง น้องอาจเสนอที่จะช่วยพวกเขา น้องอาจและน้าบอลชอนชัยนำทางนักสำรวจไปยังทางออก พวกนักสำรวจรู้สึกขอบคุณน้องอาจมาก พวกเขาบอกกับเขาว่าเขาเป็นเด็กที่กล้าหาญและเป็นมิตรมาก น้องอาจยิ้มและบอกว่าเขาแค่ทำสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้น เขาบอกกับนักสำรวจว่าทุกคนสามารถเป็นวีรบุรุษได้ หากพวกเขามีความกล้าหาญและความมุ่งมั่น นักสำรวจจากไปและน้องอาจและน้าบอลชอนชัยก็กลับไปที่บ้านของพวกเขา น้องอาจรู้สึกภูมิใจในตัวเองที่เขาสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ เขาตระหนักว่าความกล้าหาญเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนควรมี